อ่ะมากันต่อเลยคุณผู้ชมนะกับช่วงคอมเมนต์น่าเม้าท์ค่ะ
คอมเมนต์น่าเม้าท์คุณผู้ชมครับเราไปดูนี่เลยนะช่วงนี้คนเขาชมเราเยอะนะแม่
ทำไมอ่ะ
เขาชอบมาดูว่าคุณ
อิตาลีมันคัดแต่ข้อความชมหรือเปล่า
เออไม่หมายถึงว่าคนมาดูยอดวิวไงเพราะเราตัดเป็นไฮไลท์ลงไงอ๋อก็มีคนก็มาดูเยอะนะฮะก็ขอบคุณด้วยมาชมกันได้เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นจะไฮไลท์ที่เราคัดแต่ว่าคลิปที่เด็ดๆคอมเมนต์เด็ดๆเด่นๆนะฮะที่คุณผู้ชมมีเอฟเฟกต์กลับมาจะเป็นเอฟเฟกต์แบบด้านไหนด้านเราก็ได้ด้านข่าวก็ได้เราจะมาคุยกันนะฮะเราไปดูคลิปนี้เลยครับเรื่องของซัดแหลกแฟนคลับเรียกบาทาให้นุ๊กปายเมื่อวานนี้
อ๋อเหรอ เออ ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
มีคนตั้งคำถามเยอะมาก
ว่า
ใครคือนุ๊กปาย
ดูใช่ฉันก็ไม่รู้จักแต่ฉันเห็นว่ายอดเขาคนกดเยอะมาก
เออ
กดเยอะกว่าดาราอีก
เออ
ฉันก็เลยแบบว่าเขาคือใครวะก็เลยก็ต้องเอาข่าวเขามาอ่านไง
เออ มีคนบอกว่าแม่ไม่รู้จักนุ๊กปายได้ยังไงไปศึกษามาใหม่นะฮะก่อนมาทำรายการ
เออกูไม่ศึกษาค่ะเพราะกูศึกษาแต่เรื่องดาราเน็ตไอดอลกูไม่ศึกษา
เออ เอออันนี้เป็นนักร้อง
เออกูไม่ศึกษาเพราะกูไม่เคยฟังเพลงมัน
เออ
เออ
เพราะมีได้เป็นติ่งนางมา
อะไรนะ
เป็นติ่งนางอะไรอ่ะ
ไม่หนูต้องเข้าใจด้วยว่าหนึ่งเนี่ย เขาไม่ได้ไปศึกษาเขาศึกษาแต่เรื่องเฉพาะดาราเออ
อ่า อืม
มึงศึกษาเรื่องดาราเรื่องนางงามมึงถามกูมาสิ
อ่าตอบได้หมด
เออแต่มึงถามเรื่องนุ๊กปายนี่กูตอบไม่ได้จริงๆ
อ่านะครับคลิปนี้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีคุณผู้ชมเนี่ยคอมเมนต์อะไรบ้างนะฮะเริ่มที่คุณกัญญาทนนะฮะหรือว่าคุณกัญญาธรต้องขออภัยด้วยนะฮะบอกว่าเท่าที่จำได้เนี่ยผู้ชายทิ้งแฟนสาวสวยผู้หญิงมาจิ้นกับคนนี้แล้วใส่ร้ายแฟนตัวเองให้แฟนคลับถล่มด่า
เออ อ๋อเหรอ
สงสารน้องผู้หญิงมาก
อ๋อเหรอไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเองคุณแม่
มันไม่ได้สนใจ
เออก็คนนั้นไง
ผู้หญิงไม่ได้เป็นดาราผู้ชายก็ไม่ใช่ดาราฉันจะไปสนใจทำไม
ที่ชื่อแอนนา
อันนาทีวีพูเหรอ
แม่พูดถึงพี่แอนนาทีวีพูตอนที่ที่ที่ตอนมันมีประเด็นของนุ๊กปายใช่ไหมแม่แล้วมีคนที่เป็นแฟนผู้หญิงของนุ๊กก็ชื่อว่าแอนนา
เออ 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 เออ
แล้วไปออกรายการแฉ
เออ
แล้วคุณมดดำคิดคิดผิดนึกว่าเป็นแอนนาที่เชิญพี่แอนนาทีวีพูไปแล้วพี่แอนนาก็ไปนั่งแบบ
เออ
เอากูมาทำไมอย่างเงี้ย มีแอนนาสองแอนนาตอนนั้นดูไลฟ์สดอยู่ขำมากเลยนะฮะอ่ะอีกคนหนึ่งครับคุณณัฐกิจพัฒน์แก้วฟองครับคอมเมนต์บอกว่าตอนนี้เนี่ยน้องเขาเขาแจ้งความแล้วค่ะน้องเขาไม่รู้เรื่องเลย
เออ
พวกแอคปั่นนะดิใครไม่อยากให้น้องตัวเองเดือดร้อนอ่าคงไม่มีใครอยากให้แบบแฟนคลับตัวเองหรือว่าน้องตัวเองเดือดร้อนหรอกนะคะ
เออ
นี่บอกแบบนี้มานะฮะ
ค่ะ
ต่อไปนะครับคุณอ่า อนัญญานะครับคุณอนัญญานะครับหรือว่าคุณอุนัญญานะครับบอกว่าเข้าใจหัวอกแฟนคลับนุ๊กปายครับไม่เคยถือโทษโกรธกับความคิดของแฟนคลับเพราะว่าตั้งแต่มีข่าวดราม่าของคู่ดีตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ยมักจะมีแฟนคลับออกมาปกป้องเป็นเกราะป้องกันโดยไร้การไตร่ตรองจากสำนึกนะฮะ
เออ
เออก็บอกแบบนี้นะเราว่า ขาดการไต่ตองจากก้นลึกบึ้งเลยบอกแบบนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
ส่วนอีกคนหนึ่งคลิปนี้นะฮะซัดแหลกแฟนคลับเรียกบาทาให้นุ๊กปายบอกว่า ชื่อว่าคุณอ๋อมึงร้องเพลงเสียงแบบนี้เหรออันนี้คือชื่อนะ
เออเออเออ
ใช่ไหมน่าจะใช่นะคุณพี่รันเนาะ
เออ อ๋อเหรอ
เขาทำขีดดำมาหรือว่าหรือว่าเป็นแบบคอมเมนต์เสียงร้องของศิลปินไม่รู้นะฮะ
เออ
บอกว่าเอาอะไรมาเทียบน้องไบร์ทวินเทียบสภาพไม่ได้เลย
เออ
ไม่รู้จักไบร์ทวินใช่ไหมฮะ
รู้จักค่ะ
กับนุ๊กปาย
ไม่รู้จัก
ถ้าแม่เคยเห็นหน้าแล้วแม่ก็จะเอาไปเปรียบเทียบกันได้นะครับ
เออ
ต่อไปไปดูดราม่าขนมอาลัวพระเครื่องมาคุณแม่ครับ
ค่ะ
คุณภาคินวิชยควินนะฮะบอกว่าเซ็กทอยผิดกฎหมายแต่กลับไหว้ประหลัดขิกไม้
ถูกต้อง
อืม
เอามาถูตัว
เออ
แย่
แย่อะไร
ติ้ว
เฮ้ยแม่พูดได้เหรอติ้วอะ
ได้ติ้วอ่ะชื่อคนชื่อติ้วยังมีเลย
ติ้วอะไร อ๋อโอเค
อืม
ชื่อจิ๋มก็มีนะ
ใช่ไง
ชื่อจิ๋วก็มีเออนะฮะคุณสุภนิชาครับบอกว่ากางเขนยังเอามาทำเครื่องประดับต่างๆนานาได้เลยมีได้มีเจตนาไม่ดีแค่เป็นแนวคิดแปลกใหม่ในสมัยนี้
เออ เออใช่ใช่ไง
คุณดิริเวียเดียรีวิวนะฮะบอกว่าต่างประเทศขนมเขาก็มีรูปพระกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ
ใช่ไง ไปให้คนไทยไม่มีไม่ไม่ไปไปกดปิดกั้นความคิด
อืม
ปิดกั้นความคิดคนไทย
อ่าแล้วก็มีคุณเฟรนคุณเฟรนเดรินนะฮะหรือเดรินนะฮะบอกว่าควรทำเป็นรูปทรงอื่นที่ไม่เกี่ยวกับศาสนากับวัตถุมงคลที่คนบูชากันื
นะคะ อืมอืม อ
อ้าวคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้
ม พระพุทธเจ้าสมัยก่อนตอนพระพุทธเจ้าท่านมีเอ่อชีวิตอยู่เมื่อ สองพันห้าร้อย ปีท่านมีวัตถุมงคลไหม
ไม่มี
แค่นั้นแหละค่ะ
อืม
อืม
ไม่มี
ท่านไม่เคยไปออกเสกเสกพระอะไรเนาะมวลสงมวลสารเนาะ
อืม อืมไม่มี
ท่านสอนอย่างเดียวนะให้คนให้คนทำความดีเนาะให้คนเดินทางสายกลางแล้วก็ให้มีสติให้มีปัญญา
มีแต่คำสอน ใช่ครับ แล้วก็ และปล่อยวาง
และปล่อยวางนะคะพระพุทธองค์สอนอย่างนั้นมาตลอด
ครับ อ่าเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้คอมเมนต์น่าเม้าท์นะคุณผู้ชมถ้าอยากจะให้เรามาอ่านคอมเมนต์คุณผู้ชมอยากจะมีการแนะนำรายการหรือว่าอยากจะมาพูดคุยหรือว่าอยากถามอะไรในคลิปไหนคัดสรรเด็ดๆเม้นต์มาได้เลยคุณผู้ชมครับคลิปที่เราลงในเป็นทุกๆคลิปทุกๆวันที่เราลงกัน
อืม ค่ะ เบนซ์มาให้เลยแปลว่าอะไรวะ
เม้นต์มาได้เลยไง
อ๋อนี่เป็นเบนซ์มาได้เลยวะ
เม้นต์เม้นต์คุณแม่เม้นต์
กูก็งงให้ขับเบนซ์มาได้เลยเหรอ
คอมเมนต์มาได้เลย
อ๋อเหรอคะ
นะฮะเราจะได้คัดสรรและให้ทีมงานเลือกมาแล้วก็จะมาอ่านกันนะฮะเดี๋ยวใครเม้นต์ดีเดี๋ยวให้คุณแม่มีรางวัลให้นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะอ่าเวลาหมดแล้วนะคะในช่องทางในการติดตามเราทำยังไงฮะ
อ่า อย่าลืมคุณผู้ชมครับขึ้นด้านล่างนี้แล้วครับ Big Bear Channel ครับคุณผู้ชมที่ชม YouTube อยู่กดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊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 งกันด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมนะครับมีแฟนเพจ
อ่าฮะ
Facebook มี TikTok มี Instargram ไปกดไลค์ได้โดยเฉพาะใน TikTok ของเราคุณแม่โอ้โหไฮไลท์เป็นยังไงเด็ดทั้งนั้นเลยนะฮะตัดคลิปสั้นๆเด็ดๆที่คุณแม่เนี่ยวิจารณ์ก็ดีเมาส์ก็ดี
ค่ะ ค่ะ เฮ้ย เฮ้ย
หรือว่าด่าก็ดี
ไม่มี
ใน Big Bear Channel TikTok ห้ามพลาดไปกดไลค์กดหัวใจกันด้วยนะครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ